มาตามนัดครับ โอฬาร ปัญญาทาและเกษตรกรจากอำเภอท่าปลา อำเภอเมือง มุ่งหน้าสู่บ้านคุณนายหลิน เพื่อไปฟังคำบรรยายเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งได้รับการแนะนำจาก ถึงบ้านคุณนายแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เข้าไปในห้องตรวจตราเอกสารแล้วฟังคำบรรยายกันครับ
ลิปตัส ต้นยูคาลิปตัสเนี่ยมันมีประโยชน์มันไล่แมลงไล่อย่างได้หมดแล้วมันมีสารอาหารครบอยู่ในนั้นเลย แล้วเขาเอากระดาษดับเบิลเอที่เขาใจเนี่ยเขาเอาวัน ยูคาลิปตัสไปก่อนไปทำกระดาษเสร็จแล้วเนี่ยเปลือกไอเศษของกระดาษเขาก็เอาไปมักแล้วก็เอาสูตรของงานวิจัย ตั้งแต่ มันเป็นของโครงการปูเครือปูนซีเมนต์ไทยของ SCG เป็นงานวิจัยที่ได้มาตรฐาน แล้วตรงนี้ออกมานี่นะ มันจะตรงสูตรของมันเป๊ะเลยนะ เราจะทำให้ต้นไม้แข็งแรงหลากเจริญเติบโตแล้วก็ได้เพิ่มผลผลิตขึ้นหนักแหมแล้วก็บ่มีแมลงมารบกวนเลยทั้งบนดินใต้ดินอย่าบ่มี ถ้าไปทำนาเขาบอกนาเถือกก็เอาไปหว่านดีกว่าเอาไปใส่นาเนี่ยนาเถือกนาอย่างเนี้ยเพราะบ่เคยทำนาบ่ฮู้แต่คนทำนาเนี่ยเขาไปอยู่เขาไปกรุงเทพที่เขาเคยทำนะเพราะฉะนั้นชาวนาเนี่ยเขาเนี่ยบ่ดีอิงกับเคมีนักเพราะการใช้ปุ๋ยเคมีมันมีอันตรายต่อผู้บริโภคต่อเฮาแล้วต่อดินสภาพดินเนี่ยใจมารุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยดินเสียหมดดินจะแข็งพืชเนี่ยเวลาให้ปุ๋ยให้อาหารอย่างกินบ่ได้แล้วมันแข็ง ดินมันจะด้าน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมาปรับปรุงสภาพดินเขาเนี่ยให้ดีนะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการกระจายของปุ๋ย เพิ่มให้รากแข็งแรง ปุ๋ยเขาเนี่ยรับประกันเลยว่าใจมาตอนที่ทั่วประเทศอะภาคอีสานวันเดี๋ยวมาให้กี่เป็นเกือบ100พวงละลงทุกวันเขาใจกันได้ผลท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ถามก่อนว่าเกษตรกรเจ้านาเจ๊งก่อ ทำนาขาดทุนก่อ ตันละ5-6 พันนี่ขาดทุนอยู่แล้วเนาะแล้วเอาตังค์ไหนอะไหนจะไปซื้อเม็ดพันธุ์เขาไหนจะต้องไปซื้อยามาฆ่าแมลงไหนจะไปซื้อปุ๋ยปุ๋ยก็ไปเอาที่ไหนธกสเป็นหนี้ก็ไปเอาที่ร้านค้าเป็นหนี้ก็บ่มีตังค์ยังไงไปกู้เงินนอกระบบแหมหนี้ล้นพ้นเลย แต่ของเขาเนี่ยบ่ต้องทำอย่างสักอย่างเซ็นสัญญาเนี่ยห้ามไขว้กันสองคนเอาปุ๋ยไปได้เลย แต่ทุกคนจะต้องมาเอาปุ๋ยด้วยตัวเอง นะคะ ต่อไปเขาอยากเอาปุ๋ยเนี่ยไปลงจุดที่ตำบลวังดินที่จุดของหมู่เฮาเนี่ยใครคงจะเป็นสต็อกปุ๋ยได้อย่างสมมติกำนันเดชกำนันเดชก็จะต้องเอาเป็นสต็อกที่ฮั่นก็ดูแลแบบเนี้ยทำอย่างไรเอาปุ๋ยลงแล้วอย่าให้ปุ๋ยกระจายได้เร็วก็ต้องไปรวมคนมาแบบนี้แหละหาสมาชิกมาปลูกหยังปลูกมะม่วงกะปลูกยางกะปลูกข้าวกะปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกอย่างกะเขาก็หาคนหมู่นั่นมานั่งอู้นั่งฟังอธิบายเรื่องปุ๋ยใหม่ๆเดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่ไปอู้เรื่องปุ๋ยว่ามันดีก็ได้นะคะตอนนี้เขาออกมาขั้นแรกก็คือเป็นปุ๋ยเม็ดก่อนใส่กับดินก่อนนะคะ อันนี้ก่อนแล้วอันดับที่สองจะมีเป็นเม็ดเม็ดเดียวผสมน้ำได้20 ลิตรพ่น
เป็นแคปซูล
บอกแคปซูลเป็นเม็ดเลยเม็ดกลม
อ๋อเม็ดกลม
พอพ่นปุ๊บเลยนะใบเขียวออกเลยดอกอย่างออกเลยรับประกันเลยว่าภายใน1 สัปดาห์นี่ปุ๊สั่งหลังหันผลเลย ทุกอย่างใจบริคืนตังค์นะแล้วข้อสำคัญคือเวลาเอาไปเนี่ยเวลาหาเขาจะลงปุ๊บพอหาคนละปุ๊บเนี่ยคนนี้ใจคนนี้ใจเขาก็ไปบอกต่อบ้านอื่นเห็นมันก็ ที่ไหนมีคือใดมาเดียวคือเครดิต6 เดือน นะคะ6 เดือนนี่เขาทำนานี่กี่เดือน
สี่
4 เดือนมาคืนได้ละแม่นก็ทีนี้ถ้าเอาไปทำเอาไปปลูกใส่อย่างอื่นแหมสมมติเขาได้การนาละปีนี้เขาย่านาแล้วราคาเข้าบ่ดีแม่นก็เขากับกุ้มกับคุยอย่างไปเขาไปใส่อย่างอื่นต่อเขาตั้งบ่ปอจะได้ส่งบ่ปอจะได้มีแต่ไหนกับมือธนาคารเดี๋ยวจะได้กลับมาบอกเขาขยายให้ได้ นะเขาอู้กันซื่อๆนี่นะแต่เขาก็ต้องมีความรับผิดชอบเวลาปุ๋ยไปเขาก็ดูรับผิดชอบในการชำระให้ตรงเวลาถ้ามันติดผาดจัดการจะได้กันมาปรึกษากันมาอู้กันเขาก็อย่าดูว่าอนุโลมเป็นบางรายไปรายไหนเดือดร้อนแท้ๆเขาก็อย่าขยายให้แต่ก็คงขยายได้บ่หลายเดือนนะเขาอู้กันไว้ก่อนเพราะฉะนั้นวันเนี้ยการที่เราหุ้งเครดิตปุ๋ยอย่างไม่ได้มีอย่างเดียววันหน้าถ้าท่านใจปุ๋ยเข้าไปนะ เคมีออกไปหมดแล้วทำเป็นปลูกแปลงอินทรีย์ปุ๊บเขาจะหับซื้อพืชผลของท่านเขาทำส่งออกเขาจะส่งออกทั้งจีนทั้งยุโรปทั้งอย่างแอฟริกาจีนเขาส่งไปได้หมดแต่ทุกอย่างต้องปลอดสารเคมี นะต้องเป็นอินทรีย์นะคะเป็นอินทรีย์อย่างเดียวนะเนี่ยนี่คือหัวใจรักที่ว่าเขาต้องการจะช่วย สมาชิกของเขาการเป็นสมาชิกสมาคมเนี่ยบ่ได้เสียอย่างสักบาทเลยติดบัตรประชาชนอย่างเดียวเวลามีประชุมอย่างเขาเสนอแนะอย่างการเสนอแนะได้เขาก็จะมีน้ำรองไงถึงบอกว่าหมู่เฮาเนี่ย ยุกจับกลุ่มกันให้ดีนะคือไปมาในทิศทางเดียวกันคือมีความเชื่อมั่นนะศรัทธาในสมาคมเชื่อมั่นในสินค้าในปุ๋ยเขาแล้วถ้าไปทำปุ๊บเนี่ยเขาจะเกิด ความมั่นใจแล้วได้ประสิทธิผลได้ พืชผลเพิ่มขึ้นจากเดิมแหม นะรสชาติก็จะเปลี่ยนไปจากที่ใจเคมีกับใจนี่มันจะต่างกันเลยบดนี้ทุเรียนก็เริ่มไปแล้วเริ่มเข้าใส่กันแล้วเนาะเขาก็ต้องช่วยกันใครมีส่วนอย่างใส่ต้นไม้ทุกชนิดพริกมะเขืออย่างได้หมดต้นใหญ่ต้นน้อยใส่ได้หมดเอาไปลองดูกับตัวเองแล้วถึงจะหู้กระสอบหนึ่งกับบ้านหนึ่งลองใจไปแค่ก็จะหู้ตัวในไหนในนะก็ใส่ไปเลยนะคะในใบนั้นบริอิงตามนั้นนะเขาเป็นวิชาการเขาจะทำคำสูตรตามวิชาการมาเขาใส่ตามที่เขาคิดดูว่า กำลังเขาได้แค่นี้เขาใส่
ถึงโกดังแล้วครับ วันนี้ได้รับความสนใจจากเกษตรกรทำนาทำสวน 6 รายด้วยกัน รวมแล้ววันนี้ เรามาขนปุ๋ยไปกระจายให้กับเกษตรกร 3 ตันนะครับ ขนกันอย่างกุลีกุจอ <laughs> ฝนฟ้ามันจะตกครับ เราต้องรีบขนย้ายเพื่อไป หว่านในไร่ในนาและสวนมะม่วงหิมพานต์ ต้น ขนุน ต้น มะม่วงมะปรางได้หมดครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ไม่มีสารเคมีเจือปน แรกๆท่านอาจจะไปใช้ร่วมกับ ปุ๋ยเคมีไปก่อนนะพอมันงามดีแล้วนะครับเราก็ค่อยๆห่างจากปุ๋ยเคมีมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เต็ม 100% เลยนะครับนะวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน หากใครสนใจนะครับก็ทักมานะ 0654416914 ครับ